คือทุกอย่างเหมือนใจต้องกา
ไม่เอาแล้ว
รเธอเป็นนิทาน
รถติดจัง
ที่ฉันอ่าน
รถติดเนาะ
ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ
อันนี้
คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตก
ไปไหนอะ
เธอ
เธอเพียงคนเดียวละ
เพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็น
เมื่อไรสถานใด
สิบลิตรนะ
ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
แดดแรง ไปแล้ว
แดดแรงเหมือนอะไรมันกินจากกระแลเธอมั้ง
จักรแลเธอ พูดมากก็โดน
ไปแล้ว
ไหนเราไปเร็วอะไรล่ะไปทะเล
ขอแค่มีเราอยู่เคียงกันในวันนี้
อ่ะที่รัก
ล้อมด้วยบรรยากาศดีๆแค่สักวันหนึ่ง เราจะมีภาพความตราตรึง เราจะจำภาพของวันคืน ทุกๆนาทีไว้ในใจ
ขอแค่มีรักอยู่บนพรมผ้าสายขาว และก็